นี่แหละค่ะ โอ้ย มีแต่สีงามๆ เลยเนาะ สั่นหลายตั้งกล้องบ่ได้ นี่ค่ะ พู้นดอกนี่ ฝนก็ตก เห็ดก็งาม เสียดายเห็ดนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับไก่ในรอบที่สองของมื้อนะคะ พาพี่น้องขึ้นเขาไปหาเห็ดค่ะ ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะ พี่น้องว่าเฮาสิได้หลายคือรอบแรกบ่นะคะ ไปกันเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่
บ่ บ่
เห็ดตะไคร้ ไปแล้วก็มา กลับมาอีกรอบหนึ่งก็พ้อเก่า เห็ดไข่
แม่เตรียมไว้ตาแล้ว ก้มเอาเห็ดอันกระบะมาเก็บเอา มองเห็ดเอาให้ไปไป
เห็ดไข่ค่ะ ตั้งเทิงก็มี โอ้ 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 เห็ดไข่ค่ะ นี่ก็มีเด้อ โอ้ ดอกนี้เฒ่าแล้ว หมู่นี้แหละค่ะ โอ้ มีแต่สีงามๆ เลยเนาะ สั่นหลายตั้งกล้องบ่ได้ นี่ค่ะ พู้นดอกนี่ เห็ดละโงกเหลือง สั่นหลายตั้งบ่ได้นะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้ดอกบักใหญ่ค่ะ เห็ดไข่ใหญ่ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นนะคะ
ฝนรินตัวนี้
ลมเขาค่ะ โอ้ย หม่องนี้สามดอก สั่นหลายก็สิเก็บแบบนี้เลยค่ะ เก็บอยู่ดีฝนรินเลยพี่น้อง <laughs> ฝนรินค่ะ เห็ดไคค่ะวันนี้ โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง สองดอกพุ่นตัวนี้ เดี๋ยวฝนกะริน เดี๋ยวอันแดดก็ออก อู้ ทางฝนสองกิ่ง งามค่ะ จ้ะ เอาเดี๋ยว เอาเลยค่ะ นี่ก็มากับน้องชายน้องไพค่ะ เบิ่งกะต่าน้องชายนี่แหละค่ะ <laughs> ตะกร้าผ้าเลย เป็นกะต่าธรรมดา เห็ดหน้าแหล่ ก็แข็งดีอยู่ ทางเทิง วันนี้มันเห็ดไคค่ะ สั้นนะคะ ไคก็สิหักเอาจังซี่เลย เห็ดหน้าแหล่นะคะมื้อนี้ ดอกก็งามอยู่ดอกค่ะ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง จนว่าได้บานนะคะ แดดคักแดดเนี่ย เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ งามอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ดอกแข็งดีอยู่ ตะเว็นยามบ่ายค่ะ เห็ดเขาไข่ โอ้ เน่าถิ่มกระพังกันพี่น้อง ทางนี้มีแต่เห็ดหน้าแหล่ กี่เห็ดหน้า นี่เป็นเห็ดไคค่ะ กี่เห็ดหน้าแหล่ นี่ก็พอกี่กี่ค่ะ สั้นนะคะพี่น้อง เอามือดึงเอาเลย เบิ่งไกลใส่ เบิ่งไกล หม่องไกลอยู่ โอ้โอ้ นี่ค่ะ ทางล่างนี่เป็นเขาเด้อค่ะ ตีนเขาเขาปีนขึ้นมาหั่น สั้นหลายเติบค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ แต่เห็ดหน้าแหล่ค่ะท่าน ดอกงามอยู่ค่ะ อยู่ใต้ใบไม้เด้อพี่น้อง พอแกงแล้วค่ะ ถ้าหม่องตั้งกล้องได้ก็ปาดได้นะคะ ขาเห็ด หม่องใดตั้งกล้องบ่ได้ก็ดึงเอาเลย ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะคะพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่ดีๆ ฝนตกนะคะพี่น้อง ไปสิพาพี่น้องลงเมือเลยค่ะ โอ้ หม่องนี้ไหมคะพี่น้อง ฝนกะตก เห็ดกะงาม เสียดายเห็ดนะคะ เห็ดไคค่ะ สองตูมลงมา ดอกบักใหญ่ค่ะ ตกแฮงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ออกเมือกันนะคะ กี่เห็ดหน้าแหล่ ฝนตกก็ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่คือว่าเนาะค่ะ โอ้ พี่น้อง คันสิเอาเห็ดหน้าแหล่ได้หลายโพดเด้ค่ะ ฝนถ้าตกก็เก็บต่อค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ ตูมเห็ดไคค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในรอบนี้นะคะพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆ ค่ะ ถืกฝนหันตะงามค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ เราพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ